สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราสองคนแม่ลูกอีกครั้งนะคะใน She Home Cooking and More สำหรับวันนี้เมนูที่ลี่เอามานำเสนอ
ครับ ไม่เคยได้ยินมาก่อนครับชื่อเมนู
เนื้อผัดกล้วยดิบค่ะ จริงๆเนี่ยต้องขอบพระคุณเชฟวิชิตกับพี่ชายนะคะลี่อะชอบมากเป็นแฟนคลับตัวดี แล้วก็ไปเห็นเมนูนี้แล้วก็เลยน่าสนใจจริงๆมันเป็นเมนูไทยที่อาจจะหายไปละ
อืมไม่ไม่เคยเห็นเลยนะครับ
เนื่องจากว่าใช่ไหมลูกเนื่องจากว่าคนรุ่นใหม่อาจจะไม่ชอบตำน้ำพริกเองงั้นเราก็จะหาซื้อพวกเครื่องแกงต่างๆได้
ครับ
แต่อันเนี้ยต้องตำเองนะคะแล้วก็ความตั้งใจของเชฟวิชิตกุมระก็คือว่าอยากจะให้เราเนี่ยช่วยกันเผยเผยแพร่อาหารไทย
ครับ
นี่ก็เลยคิดว่าเนื่องจากว่าเราก็มี viewers จากที่นู่นก็เลยช่วยอาจารย์ค่ะ
ครับ ครับ So today we'll be cooking the beef, stir-fried beef and green bananas.
Right.
Yes, which is a pretty difficult dish to find in normal restaurants.
Right.
It's more of a traditional Thai dish.
ค่ะ It's very hard to find because all this new generation, they don't do their own
Yes. Paste.
chili paste.
Because we, we can't find this paste from anywhere in the supermarket,
Mm-hmm.
so we have to make the paste ourselves.
Right. The inspiration is from Chef Wichit, who is quite popular in Thailand.
ครับ Um, Thai chef?
Yes,
Yes.
นะคะ So um, it's not that difficult and it's not
No, no, not at all.
so ค่ะ uh, using the beef and the
Green banana.
green banana นะคะงั้นตอนนี้เราสองคนแม่ลูกเข้าครัวกันค่ะ ไปดูว่าวัตถุดิบที่ใช้มีอะไรบ้าง
Yes, let's go see the ingredients, and it's so simple. So let's go.
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็มาดูวัตถุดิบสำหรับ
ครับ
ผัดเนื้อและกล้วยดิบของเราสองคนแม่ลูก
ผัดเนื้อและกล้วยดิบ ครับผม ภาษาอังกฤษจะเรียกว่าอะไรดีครับ เป็น beef with
with green banana
green banana ครับ
โอเค จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเขาเรียกอะไรฮะ เป็นหนึ่งเมนูที่นี่จะบอกว่ามันอร่อยสำหรับการดื่มไปกับน้ำเย็นๆนะคะ
อ๋อเป็นกับแกล้มหรือเปล่าครับใช่ไหม
ตามกัน จ้าใช่นะคะ นี่ ingredient ค่ะ เครื่องแกง ซึ่งเครื่องแกงนี่หาซื้อไม่ได้นะคะ ต้องตำเองนะคะ
ครับ อ๋อ
เเครื่องแกงเนี่ยก็จะมี แปด ชนิด
ครับ
นะคะ ก็มีพริกขี้หนูสวน
ครับ เป็นเอ่อ bird eye chili
right
ครับ
พริกชี้ฟ้าแดง
ครับ red chili
เม็ดผักชี
coriander seeds
ซึ่งจริงๆ อันนี้ตามตำราของท่านคุณเชฟวิชิตเนี่ยเป็นผักชีไร่ ซึ่งที่ยังไม่เคยเห็น ก็เลยเอาเม็ดผักชี
ครับ
ใช้ไป
ครับ
นะคะ แล้วก็ผิวมะกรูด
เป็น kaffir lime skin ครับ
กระเทียม
garlic
ข่า
galangal
กะปิ
uh, shrimp paste
แล้วก็เกลือ
เกลือ and salt.
นะคะแปดอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวนี่จะให้ขึ้น ingredient จะให้ตอนจบนะคะ
ครับ
ทุกอย่างเอาไปตำพอให้หยาบๆนะคะ ไม่ต้องถึงขนาดละเอียด
อืม
อยากให้มีเศษเขาเรียกมีหยาบๆมีเนื้อพริกนะคะ
มีหยาบๆครับ
แล้วก็แน่นอนเนื้อ
ครับ
เอ่อซึ่งหมอมองใช้เนื้อที่เขา slice เอ่อ
เป็นเนื้อ slice มา
เอ่อ
อ่า
slice ให้ให้เป็นเอ่อเขาเรียกเหมือนเหมือนเนื้อชาบูลูก
ครับอ่าเหมือนเหมือนชาบู
นะคะ
นะครับ
ก็จะเป็นเนื้อติดมันนิดหน่อยก็ยิ่งจะอร่อย
ครับ So the the paste, it's not, we can't find it in the supermarket this time, unfortunately, but um, we have listed ingredients already, and then we smash it up together and
No, no. Mm-hmm.
um, in the mortar
Uh-huh. If you don't have the mortar, you can use the uh, food processor
and yeah, yes, food processor as well.
นะคะ
ครับ
แล้วก็
And also the beef, um, it's like a um, the shabu beef that we can find in the supermarket.
ค่ะ ค่ะ Make sure uh, slice very thinly
Very thinly, yeah.
and then we will chop and cut it in half as well นะคะ
ครับ
แล้วก็
Yep, kaffir lime
ค่ะใบมะกรูดนะคะแล้วก็กล้วยดิบ
leaf, yes. ครับ green banana.
นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะคะว่าเนื้อผัดกล้วยดิบทำอย่างไร
ครับ
ค่ะสำหรับเนื้อผัดกล้วยของเราก็เนี่ยค่ะ เนื้อที่แบบมองเลือกใช้ลูกมันจะเป็นเนื้อที่มีแบบแอบติดมันนิดหน่อยแต่ให้เขาสไลด์ให้นะคะ
ครับ อ่า
มองคลี่เขาออกเนี่ยเพราะเวลาเขาผัดเขาจะได้แบบสุกทั่วๆลูกไม่งั้นมันก็จะ
อ๋อ
stick เป็นก้อนนะคะนี่ลงไปมันก็โอเคเป็นแผ่นๆเลยใครชอบหนากว่านี้ก็ให้เขาหั่นหนาให้นะคะแต่ว่าเลี่ยชอบให้เขาบางๆหน่อยถึงแม้ตัวเองจะเลิก
ครับ
consume เนื้อไปแล้วแต่ก็อยากให้แบบทุกคนทานแล้วคือเครื่องแกงของเราเนี่ยมันจะเข้าไปในทุกอณูของของค่ะตอนนี้กล้วยเราสุกแล้ว
อืม ครับ
นะคะ จะเห็นว่าเนี่ยเขาจะแตกอย่างเงี้ยเวลากล้วยสุกนะคะเขาจะแตกแบบเนี้ยใช้ได้แล้ว
อืม
เอามาแช่น้ำเย็นก่อนนะคะไม่งั้นมันจะร้อนมากเราต้องเอาเปลือกเขาออกก่อนค่ะ
ครับ So now the our green banana is done. It's not actually green anymore, but <laughs> so we we um, take it out, put in some cold water, chilled water,
<laughs> อือฮึ
and now we are peeling it
อือฮึ
and slicing up the banana.
Okay, to the last one.
อือฮึ
ก็ง่ายๆนะครับ ไม่ยาก
ใช่ค่ะ
อาจจะเสียเวลาตอนต้มนิดนึง
ใช่จ้ะ
แล้วก็ต้องระวังตัว
โอเค แล้วก็
อ่า and then add the chili paste.
อือฮึอืมมะม่วงกะกับเนื้อเนี่ยลูก เอาเผ็ดมากเผ็ดน้อย แต่ตัวมะม่วงเองตำอันนี้ไว้เนี่ยค่อนข้างเผ็ด เพราะฉะนั้นก็เลยไม่กล้าใส่เยอะนะกลัวทานไม่ได้
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะ
So it depends on how much chili you put in in the first step
อือฮะ
when when you're um,
When you're making your paste เอออือฮึ
preparing the paste, yes. So this should be pretty spicy, pretty hot,
อือฮึอือฮึ
from what I can tell.
พิซซ่าใส่แล้วค่ะใส่เนื้อแล้ว
โอเคครับ Then we add in the beef. ใครที่ชอบเนื้อนะครับ อันนี้จะน่ากินมากๆนะครับ
เออนะค่ะเนื้อของลี่เสร็จแล้ว ลูกมาลูกขามาเร็ว
ดีมากครับ
ดูดีไหมลูก เราก็จะตักใส่จานกันเนาะ
อ่า
นี่ครับ
หอมด้วยครับ
พอไหมลูก
Smells really nice.
อืม อย่างที่บอกว่าแล้วแต่เอ่อเอ่อ sizing ของเนื้อแล้วก็วิธีเอ่ออยากได้บางหนาแค่ไหนแล้วแต่บ้านเลยนะคะ แต่แต่ลี่อ่ะคิดว่าบางๆอ่ะดีหน่อยสำหรับบ้านนี้ ถึงแม้เราจะไม่ทานเนื้อกันแต่ว่ามันจะเคี้ยวง่ายลูก
อืม
แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่มันไม่ดื้อฟันนะเนาะ
ครับ So it depends on how you like the beef, but I think this is a really really nice balance.
โอเคได้แล้ว
อืม
The banana is actually very nice. I don't take the beef, but I, I did try the banana.
ใช่
It's really nice. The
ครับ It's the the texture
texture is, is different. อืม
ใช่
มันมันหนึบหนึบบอกไม่ถูกมันหนึบหนึบไม่ไม่ไม่ดื้อฟันมากแต่
ครับ
โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ